รองศาสตราจารย์ปริญญา อรุณวิสุทธ์นะคะรองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาค่ะ เรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
โหลก่อนอื่นคงต้อง กล่าวสวัสดีกับพวกเรา และก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะครับ หัวข้อที่ครูจะมาพูดก็คือเรื่อง การพัฒนานักศึกษาด้วยกิจกรรม เราจะมาดูว่าที่เราเข้ามาใน อุดมศึกษาเนี่ยเรา มีจุดมุ่งหมายอะไร นิดหน่อยนะครับครูจะไม่ใช้เวลาของพวกเรามาก ครูขอเรียกช่วงนี้ว่าเป็นช่วงของการ แสวงหา ก็เมื่อเช้าก็เป็นซีรีส์ยาวใช่ไหม แสวงหาอะไรก็คงต้องแสวงหาตัวตนนั่นแหละ ออกมาในแนวพุทธอีกนะ ตอนนี้เราไปดูว่า ในมหาวิทยาลัยนี้ เราดูตั้งแต่เรื่องระบบการเรียนการสอนว่า ต่างจาก มัธยมยังไงนะครับอันนี้ก็คงจำได้ว่าตึกฟักทองที่เรานั่งอยู่ การเรียนการสอนของเรานี่ แน่นอนครับว่าในชั่วโมงบรรยาย ก็ลักษณะนักศึกษาจะนั่งอย่างนี้ แล้วก็บางกลุ่มก็จะเป็นเรือพ่วงก็คืออีกห้องหนึ่ง หน้าตาอาจารย์ผู้บรรยายก็ ไม่เห็น นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการบรรยายนี้ข้อที่เข้าปฏิบัติกันก็คือ ตาดู หูฟัง มือจด แล้วก็ปากปิดด้วย ปิดอยู่อย่างเดียวนะครับปาก แล้วก็นอกนั้นเปิด มือถือ ต้องปิดนะครับถ้าไม่ปิดต้องใช้ระบบสั่น ใครมีแฟนนัดกันบอกเลยว่าชั่วโมงนี้กำลังเลคเชอร์อยู่ ไม่ต้องโทรมา ใครไม่เชื่อเลิกมันไปเลย นะครับเลิกมันไปเลยนะครับ เวลาเข้าปฏิบัติการ ก็ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆหนึ่งชุดก็สองคนเป็นโอกาสดีมากนะครับ บางคนไม่เคยจับเครื่องมือวิทยาศาสตร์ก็มีโอกาสตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำแลบเป็นไง เอาจริงเอาจัง เดี๋ยวรุ่นพี่คงแนะนำกลยุทธ์ให้นะว่าทำแลบยังไงจะได้เกรดดี นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ ห้องสมุด ห้องสมุดนี่เป็นแหล่งที่เราจะแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง เรามาดูระบบเลคเชอร์ในมหาวิทยาลัยเนี่ย ถ้าอย่างวิชาเคมีเราเรียน3 ปี ในมหาวิทยาลัยเขาเรียนเทอมเดียว2 เทอม1 ปี อย่างเงี้ย คือเอาเนื้อหาทั้งหมด3 ปีเนี่ยมาพูดให้จบใน1 ปี ว่าโอ้โหเรียนกันยังไง แต่โชคดีนะพวกเรามีโปรแกรมที่มีทั้งอาจารย์และก็รุ่นพี่ติวให้สอนให้ เพราะฉะนั้นยังโชคดีนะครับแล้วก็ของเรามาเปลี่ยนระบบอีกใช่ไหม เราคัดเลือกวิชาเอกในเทอมที่2เพราะฉะนั้น ครูก็อดเป็นห่วงไม่ได้ คืออันหนึ่งนักเรียนจะต้องเอาตัวรอดใช่ไหม อีกอันหนึ่งอาจารย์ก็บอกมาให้พัฒนา EQ อีกอันหนึ่งก็ IQ อยู่นั่นน่ะ โอเคนะครับพอพูดเรื่องนี้ก็คือหอพักคงจำได้ หอพักนี่เป็นอิสระนะครับ แต่ ไม่มีใครคุมนะครับเราต้อง ควบคุมตัวเอง มีเรื่องของวินัยทางนักศึกษาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องหอพักค่อนข้างเยอะ เรื่องที่เด่นๆก็คือเรื่องกินเหล้า เพราะฉะนั้นรู้จักปฏิเสธบ้างนะครับ แล้วก็รุ่นพี่คนไหนที่เป็นรุ่นพี่ชวนนะแจ้งครูทันทีเลยนะ ครูจะจัดการกับตัวนั้นทันทีนะครับ โอเคอีกอันนึงที่ครูพูดเรื่องการ EQ กับ IQ เนี่ยเราเชื่อยังไง เรามาดูความเชื่อตรงนี้นิดหนึ่ง ว่าเราเชื่อสองเรื่องนี้ยังไง อันดับแรกให้เราสังเกตวงกลม สีโอเค สีด้านซ้ายมือนี่เป็น สีแดงกับสีเหลืองลองสังเกตนะครับ ครูอยากให้สังเกตตรงรูของมันด้วยนะเป็นจุด สังเกต ความแตกต่างของวงสองวงนี้ อันนี้ สีแดงวงใหญ่สีเหลืองวงเป็นไง วงเล็ก ครูก็แทนตรงนี้เรื่อง EQ สังเกตเพื่อนที่นั่งข้างๆเราหรือตัวเราก็ได้ ถ้าเราเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีเลิศเนี่ย ตัวจุดนี้จะเล็ก เรียนไม่ค่อยเอาเรื่องเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเรียนเก่งๆเนี่ยเพื่อนเราไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ ใครเป็นคนบอกที่ครูเขียนไว้ มีพ่อเรามีแม่เรามีอาจารย์ที่ปรึกษาบอกเรามีตัวเราเองมีเพื่อนๆบอก เพราะในขบวนการเนี่ยเราจะเห็นช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ ในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นตัวสีลองสังเกตนะ คนที่เรียนเก่งก็แนวโน้มมันจะเป็นสีแดงอยู่แล้ว มันก็ใส่เข้าไปง่าย ไอชอบเรียนมันก็เรียนนั่นแหละ นะครับคนที่ชอบกิจกรรม EQ เนี่ยก็คือสีเหลืองก็จะใส่ง่าย แต่สิ่งที่เราอยากได้หรือหลังจากที่เราจะจบไปในเราอยากได้สีอะไร เราอยากได้ทั้ง IQ และ EQ ไม่ใช่ได้ทั้ง I ทั้ง E นะ I คือ incomplete นะ E คือตกนะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับว่าสิ่งแวดล้อมนี่เป็นตัวกระทบเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวสีเหลืองส่วนใหญ่เราจะได้ยังไง เราจะได้จากกิจกรรม โอเคนะ ตอนนี้เราจะสร้าง EQ ด้วยกิจกรรมนะฟังไปเรื่อยๆไม่ต้องเครียด เราได้อะไรบ้างจากกิจกรรม ครูจะเขียนสรุปไว้ในหนังสือปฐมนิเทศให้แล้ว นะครับ กิจกรรมในตัวแรกที่เป็นทางทฤษฎีก็คือเราได้ภาวะผู้นำ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า leadership เราได้ภาวะผู้นำ เดี๋ยวครูจะพูดว่าภาวะผู้นำเป็นยังไง เรามีความคิดสร้างสรรค์ creative ไม่ใช่ไม่เกิดกับนักแสดงละครอย่างเดียวนะไม่ใช่เกิดกับนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ ทำงานเป็นและ เป็นทีมได้ครูใช้สองคำนะทำงานเป็นและ เป็นทีมได้ อีกอันหนึ่งก็คือมีความรู้เรื่อง การจัดการ เป็นอยู่ในอะไรบัณฑิตที่พึงประสงค์ที่อาจารย์นวลจิราพูดเมื่อเช้าเกือบทั้งสิ้นเลย เราลองมาดูนะว่า มีการเพิ่มความฉลาดทางอารมณ์ มีการเพิ่มตัว EQ อันนี้ก็ดูเด็กๆเขานั่งทำงานด้วยกันเรียนรู้ด้วยกัน อันนี้คือกิจกรรม มีคนหนึ่งละเป็น ผู้นำ เป็นผู้นำมีการสร้าง leadership ขึ้นมาตอนนี้ ภาวะผู้นำเนี่ย ผู้นำที่ดีต้องมีลักษณะยังไง ใครบ้างจะเป็นผู้นำ ทำไมต้องมีผู้นำที่ดี ลองดูนะครับผู้นำที่ดีย่อมบริหารองค์กรได้อย่างมีคุณภาพ และนำองค์กรไปสู่ความสำเร็จ อันนี้เป็นหลักการทั่วๆไป สู่อะไรเป้าหมายที่วางไว้ นะครับ ใครเป็นผู้นำ เขาบอกทุกคน เฮ้ย เรานั่งก็เป็นผู้นำได้เหรอได้ไหม นายกสโมสรชัดๆประธานชมรม ประธานฝ่าย เลขา เหรัญญิก หัวหน้าคนครัว พ่อ แม่ พี่น้องเป็นผู้นำได้หมดเลย ยังไง เห็นนะ จะมีรูปนี้ขึ้นมาก็คือมีคนหนึ่งที่เป็นผู้นำ เป็นเกมนี้ถ้าไม่มีผู้นำแล้วเป็นไง ตีกันตายอยู่บนโต๊ะตรงนี้ ลองดูตรงนี้ผู้นำอีกอันหนึ่ง แม่ครัว คนนี้เป็นผู้นำ สังเกตตั้งแต่เสื้อแกใส่ สีแดง เป็นผู้นำ มีคนหนึ่งนำว่าปรุงอาหารจะต้องปรุงอย่างนี้ ใส่อย่างนี้นะ เอาอันนี้ใส่ลงไป เอานี้ออกไป มีผู้นำเกิดขึ้นเดี๋ยวเราทำกิจกรรมเราจะรู้ นะครับ ผู้นำที่ดีต้องมีเป้าหมายที่ดี อันนี้ครูบอกพวกทำชมรมเหมือนกันว่าเป้าหมายที่ดีคืออะไร เป้าหมายที่ดีต้องชัดเจน และก็วัดเป็นตัวเลขได้ ห้ามประเมินว่าทุกคนพึงพอใจ ถ้าทุกคนเป็นพึงพอใจนักเรียนต้องวงเล็บว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ชอบกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ชอบกี่เปอร์เซ็นต์ นักวิทยาศาสตร์ ให้เขียนเป็นตัวเลขออกมา ห้ามพูดว่าส่วนใหญ่ชอบ ส่วนใหญ่ ไม่ชอบ ห้ามพูดอย่างนั้นชอบกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ชอบกี่เปอร์เซ็นต์ว่ามานะครับ เป็นเป้าหมายที่ท้าทาย ไม่ใช่ทำจัดปฐมนิเทศเหรอ ปีนี้ก็จัดอย่างนี้ปีหน้าก็จัดรูปเดิมนี่แหละ ไม่เห็นน่าทำเลย เพราะฉะนั้นกิจกรรมนั้นเราต้องเป็นไง พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรียนหนังสือเหมือนกันเราก็ต้องพัฒนา ถึงจะเป็นกิจกรรมที่ท้าทายเช่น อยากจะไปดวงจันทร์เงี้ย เอ้ยเป็นไปได้ไหม มันขัดตรงนี้ว่าไม่บรรลุผล เห็นไหมเป็นไปยากแต่เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะครับ ก็ดูรูปนี้แล้วกัน ความคิดสร้างสรรค์ที่อาจารย์นนจราพูดเมื่อกี้เมื่อเช้าเนี่ย เป็นยังไงความคิดสร้างสรรค์ พูดกันบ่อยๆจดไว้บ้างก็ดีก็คือต้องเป็นสิ่งใหม่ เขาใช้คำว่า new หรือ original ต้องเป็น new หรือ original เท่านั้น ถึงจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ ใช้การได้ เป็นสิ่งใหม่แต่ ใช้อะไรไม่ได้เลยก็ไม่เป็นความคิด สร้างสรรค์เพราะฉะนั้นต้องเป็นสิ่งใหม่ ต้อง ใช้การได้นะครับอันที่สามต้องมีความ เหมาะสมกับเวลานั้น เพราะฉะนั้นมีสิ่งใหม่ใช้การได้แล้วก็มีความเหมาะสม เรียนดูรูปนี้เป็นไง เขาทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ครับ เด็กคนนี้ทำอะไรอยู่ครับ โยนลูกบอล ใช้อะไรเป่า มองไม่ค่อยชัด ใช้ตัว เครื่องดูดฝุ่นเป็นตัวเป่าลูกบอลขึ้นไป อย่างเงี้ยนะครับ ทำไมต้องมีความคิดสร้างสรรค์ดูผ่านๆนะครับ ช่วยให้เราแก้ปัญหาได้อย่างลงตัว เขาบอกว่าทุกวันคือวันใหม่แม้แต่ปลายังไม่ว่ายอยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอยู่ที่เดิมเนี่ยแปลว่าสู้ปลาไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าเราต้องเปลี่ยนเพราะทุกวันโลกหมุนไปโลกเปลี่ยนไปนะครับ ก่อให้เกิดนวัตกรรม ช่วยให้ได้สิ่งที่ดีกว่าเดิม แทนที่จะจมอยู่กับสิ่งเดิมๆนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของความฉลาด เพราะฉะนั้นคำว่า intelligent เนี่ยนักเรียนจำด้วยนะครับว่า intelligent มีอะไรบ้าง มีเรื่องสร้างสรรค์ มีเรื่องวิเคราะห์ มีเรื่องของ การปฏิบัติจริง มีอยู่3 intelligent ด้วยกัน มีสร้างสรรค์มีวิเคราะห์แล้วก็มีเรื่องของปฏิบัติบางคนฉลาดในการปฏิบัติบางคนฉลาดในการ วิเคราะห์บางคนฉลาดในการ สร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นถ้าใครชมเราว่า intelligent เนี่ยถามเขาว่า ฉลาดยังไง ฉลาดอะไรฉลาดสร้างสรรค์ฉลาดวิเคราะห์แล้วก็ฉลาดในการปฏิบัตินะครับ ความฉลาดทางอารมณ์ครูพูดผ่านๆนะครับสิ่งแรกก็คือเรื่องความเข้าใจตนเอง คนที่จะพัฒนาเรื่องความฉลาดทางอารมณ์ได้เนี่ยต้องรู้ตนก่อน เช่นอะไร ความรู้สึกตัวเอง ความเข้าใจของชีวิต เมื่อเช้าเมื่อวานพูดเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ ทางระยะสั้นและ ระยะยาว รู้จุดเด่นและ จุดด้อยของตัวเอง นะครับ ต่อไปความเข้าใจผู้อื่น เข้าใจตนเข้าใจ คนอื่นนะครับ แล้วก็สามารถบริหารความขัดแย้งได้ เอ๊ะทำไมมันตกจอไป ทำไมมันตกจอไป ดูนิดหนึ่งของจอครูได้เต็ม แต่ว่าจอใหญ่ตกไป มี เอ๊ะเรามีการคลายความร้อนโดยทางเหงื่อนะ เหงื่อออกทางผิวหนังนะ มีไม่กี่ประเภทที่ออกทางลิ้นนะ สาระกิจกรรม มีสโมสร สโมสรนี่เขามีสาระที่คนไปทำสโมสรก็คือ สร้างจิตวิญญาณความเป็นนักประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นใครคิดจะทำสโมสรนี่ต้องเป็นนักประชาธิปไตยยังไง ฟังเสียงส่วนใหญ่ ครูวงเล็บด้วยว่าส่วนน้อย นะครับส่วนน้อย ตัดสินให้ความเห็นโดยยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นใหญ่นะครับ เคารพกติกาหรือ ข้อตกลง เราไปดูบำเพ็ญประโยชน์สิ สาระของบำเพ็ญประโยชน์ก็คือมีความสุขเมื่อทำให้คนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ก็อย่างเช่นค่ายอาสา ติวน้องๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยว อีกสักพักนี่พี่เราจะมาพูดให้ฟังว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง นะครับ ต่อไปเรื่องของเสริมวิชาการ เสริมความเข้มแข็งทางวิชาการและเชื่อมโยงกับท้องถิ่นได้ นะครับ เช่นรูปนี้เป็นรูปของ วิทยาศาสตร์สัญจร เมื่อตอนปีที่แล้วที่ออกไปที่ บางแก้วไปสอนวิชาชีวะกลางทุ่ง ไปดูสัตว์ดูอะไรกลางทุ่งนาอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ก็ดูอะไร ดูดาวนะครับอันนี้ก็เป็นชมรมอะไร ฟิสิกส์เขา นะครับ มีอันหนึ่งกีฬา อันนี้ก็ เสริมสร้างร่างกายและจิตใจให้เข้มแข็งมีน้ำใจเป็น นักกีฬาอันนี้ก็ ฟุตบอลใช่ไหม อันนี้ กิจกรรมอะไรรูปนี้ ที่ไหนเนี่ย ใครตอบได้มาเอารางวัลเลยรูปนี้ที่ไหน รูปนี้ที่ไหนที่ทะเลถูกต้องอะนะแต่ว่าทะเลที่ไหน ที่ไหน ทะเลที่ไหน ที่ไหนครับ ใครยังไม่เคยไปไปซะซิมิลัน รูปนี้ที่ไหน รูปมันตกไปแต่ว่าที่นี่คือนครวัด เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้คือกิจกรรมของการเพิ่มคุณค่าและความงามของชีวิต เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็คือศิลปะดนตรี เพราะฉะนั้นต่อไปพี่เราก็จะได้พูดให้ฟังเรื่องนี้นะครับ มันตกไม่เป็นไรไม่เป็นไรใกล้จบละพอดีสุดท้ายเลยนะครับพอดีคุณมาสุดท้ายพอดี โอเคนะ รูปนี้รูป 4 ปีที่เรารอคอย โอเคนะครูก็หวังว่าการเพิ่ม EQ เราทำได้ด้วยการทำ กิจกรรม แต่กิจกรรมนั้นเราอย่าทำจนกระทั่งเราลืมไปไง4 ปีที่เราจะรอรับอะไร ปริญญาบัตรนะครับโอเคเรื่องราวของครูก็พูดแค่นี้ร้อนก็ร้อน ง่วงก็ง่วงเนาะ โอเคเอาแค่นี้พอนะครับคงได้เจอกันอีกบ่อยๆ
นะคะนักศึกษาคงได้ข้อมูลหรือว่าแนวทางในการที่จะ ปฏิบัติตัวอย่างไรถึงจะเต็มไปด้วย EQ IQ และอยู่ในสังคมอย่างเก่งดีและมีความสุขนะคะในโอกาสนี้ขอให้นักศึกษาแสดงความขอบคุณอาจารย์โดยปรบมือให้อาจารย์อีกครั้งนึงค่ะ ก็ต่อไปก็เจอกับสโมสรนักศึกษาต่อนะคะ รุ่นพี่หายไปไหนมาแล้วเอ่ย
ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ตอนนี้รอพี่ๆสโมสรคนอื่นสักครู่นะครับ สักครู่เดี๋ยวพี่เขาก็จะเดินมา เป็นครับน้องนั่งกันอึดอัดไหมครับ น้องครับนั่งอย่างนี้พี่ว่าอบอุ่นดีนะ ร้อนเลยแหละครับไม่ใช่แค่อบอุ่นนะ ก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับหลังจากนี้ไปก็จะเป็นกิจกรรมของสโมสรนักศึกษานะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยว พี่ก็จะแนะนำพี่ๆสโมสรนักศึกษานะครับให้น้องๆได้รู้จักนะครับ
ถ่ายน้องจาก L2 มาหรือยัง ถ่ายน้องจาก L2 มาก่อน บอกน้องมาเลย ถ่ายน้องจาก L2
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับน้องร้อนใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่อี้จะเพิ่มทวีความร้อนให้ยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาน้องจาก L2 มาไว้ห้องนี้ด้วย น้องครับน้องต้องเห็นใจนะครับเพราะว่าพี่ขี้เกียจวิ่งรายงานตัว2ห้องนะครับ
น้อง L1 นั่งให้แน่นได้ไหมบล็อก บน
น้องครับ น้องครับนั่ง2ชิด5นะครับ ได้โปรดขอความกรุณาพวกพี่นะครับนั่ง2ชิด5นะครับ